สวัสดีครับ ผมเด็กชายกิตติขจร โพธิ์พุ่มม2/1เลขที่ 1 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการหาพื้นที่แรงเงาครับ โดยกำหนดให้พื้นที่แรงเงาเท่ากับ x ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เราทำการขีดเส้นจากจุด A ไปจุด C จุด A ไปจุด B จุด A ไปจุด E จุด B ไปจุด D จุด B ไปจุด E จุด B ไปจุด F จุด B ไปจุด G จุด C ไปจุด F และสุดท้ายจุด C ไปจุด G ครับ โดยนะครับเราจะได้รูปออกมาในลักษณะนี้ครับ โดยนะครับต่อมาให้เราโฟกัสไปที่วงกลม B วงกลมเดียวครับ จะเห็นได้ว่าวงกลม B นะครับ เท่ากับ x บวกกับ4บวกกับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า4รูป ซึ่งทำไมมันถึงเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า เป็นเพราะว่าเส้นที่ขีดออกมานะครับ คือรัศมีของวงกลม A วงกลม B แล้วก็วงกลม C ครับ ซึ่งโจทย์กำหนดให้รัศมีของทั้ง3วงกลมนี้เท่ากับ 4 ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมนี้จึงเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าครับ บวกกับ 8 ส่วนของวงกลมก็คือส่วนนี้นะครับ มี 8 ส่วน โดยเราจะทำการหาพื้นที่นะครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือด้านกำลังสองคูณกับรูท3ส่วน4ก็จะเป็น4กำลังสองคูณรูท3ส่วน4เท่ากับ4รูท3ครับ และพื้นที่ของส่วนของวงกลมนะครับ ซึ่งถ้าให้เรามองครับส่วนของวงกลมก็คือส่วนนี้ ตัวนี้นะครับ มันก็คืออันนี้นะครับ พื้นที่ของมันก็คือพาย r กำลังสองคูณกับเซตาส่วน310องศาครับ ซึ่งเซตาเนี่ยส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเซตาจึงเท่ากับ60องศาครับ ลบด้วยพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านเท่า ก็คือตัวนี้ครับ ก็จะออกมาเท่ากับนี่ครับ เราก็จะทำให้มันจัดรูปให้มันดูง่ายขึ้นก็จะเท่ากับ16พายส่วน6ลบกับ4รูท3ครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้สมการออกมานะครับ เป็น16พาย ซึ่ง16พายก็คือพื้นที่ของวงกลม B นะครับ เท่ากับ x บวกกับ4คูณ4รูท3บวกด้วย8คูณกับ16พายส่วน6ลบ4รูท3 เราก็จะทำการแก้หาสมการนะครับ โดยการกระจาย 4 กับกระจาย 8 เข้าไปในวงเล็บ 16 รูท 3 บวก เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการจัดเทอมที่มีรูท 3กับ และก็จัดเทอมที่มีพายเข้าด้วยกันครับ ก็จะออกมาเป็น 0 เท่ากับ x ลบ 16 รูท 3 บวก 32 พายส่วน 6 ครับ แล้วทีนี้เราก็จะทำการแก้สมการหา x ครับ ก็จะได้ x เท่ากับ 16 รูท 3 ลบกับ 16 พายส่วน 3 ครับ ก็จะออกมาค่าประมาณเท่ากับ 10.958 ครับ นี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ